เอาแล้ว อย่าบอกว่าบ้านเราโดนจริง นี่ ไปดูสักหน่อย เมื่อกี้เพื่อนบอกก็มีโปรมาบ้านอะไรก็มันเจาะเลยเนี่ย ไปดูหน่อยสิ อันนี้บ้านก็ย้ายเป็นบ้านใหม่เลยนะ อันนี้ก็บ้านเก่าก็ทำไว้แบบ เป็นบ้านรองไงอันนี้ก็ เฮ้ย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ไกลด้วยเนี่ยผมอยู่อ่ะยังยิงได้วะ เอาแล้วไง เจได้เตียงในบ้านละเมื่อกี้เพื่อนมันก็เพิ่งทำบ้านใหม่ไงเตียงผมยังไม่มีเลย เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โหปืน มีปะเนี่ย โอเคพี่อยู่ เอ เค แล้วก็กระสุนร้อยเมตร มียาปะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเรทไปขนาดไหนเลยนะ มันเรทชั้นสองเหรอ ร่วงไปทำอะไร ตอนนี้ก็แตกไปสองแล้วไม่รู้ว่ามันมากี่ตัวนะ นี่ยังมี ตัวนี้แน่นอนนะที่ยิงผมเมื่อกี้เนี่ย NJ ของจริง เฮ้ย มันไม่เห็นผมวะ โอ้โห บอกว่ามันชุบ นี่โปรมีชุบด้วยวะ เอาเรื่อง เดี๋ยวรอเที่ยงก่อนอันนี้ก็รายงานไปเลยครับนี่ โดนโปรมาเจาะบ้าน นี่ยังเหลือ เอ็ม โฟร์ โอเคก็ถือว่าพอมีปืนเล่นอยู่นะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปใส่โค้ดล็อกไงยังไม่ได้เข้าเลยในบ้านนี้เนี่ยก็โดนละ ก็เราก็ไปทางเดิมที่ผมใส่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ยโอ้โห มันยิงได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ่ะ ไม่เห็นตัวผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้าหลังพวกมันนะ มันก็ดันเข้าไปหาแล้วเนี่ย ก็ดี เราก็ดูบ้านต่อ โอ้โห เก็บมาก่อนเลย ระเบิดไม่มี โอ้ย ยังมีตัวบ้องว่ะ โอ้โห น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วตรงนี้เนี่ย โอ้โห ชั้นที่ผมอยู่ก็ไม่มีปืนละ ก็ ต้องไปเก็บศพข้างล่าง เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันยิงได้เยอะจังวะ ตัวที่เข้าหลังเนี่ย อย่าบอกว่าคนที่มานี่ก็โปร ดูดิ มันอยู่ไกลมากเลยนะบนเขาน่ะ ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะมีของนะ โอ้ย มีของจริงด้วย เมื่อกี้เห็นยิงโดนตัวนี้ ตอนนี้โปรเจอโปรแล้ว เอาเรื่อง แล้วก็เราก็ต้องรีบเก็บของเข้าบ้าน อันนี้ก็ยังไม่เจอระเบิดเลยนะ เมื่อกี้ยิงโดนตัวบ้อง น่าจะเป็นตัวเรดมัน ไม่ยิงใครอ่ะ โอ้โห ตัวระเบิดมีปะเนี่ย อ่า นี่ไง แม่บองลูกบ้อง สวย นี่แล็บตัวเรดมัน ไปแล้วเข้าบ้าน เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห ไม่รอด นึกว่าจะหนีเข้าบ้านได้ละ แต่ก็ดีอะผมเก็บมาแล้วนะ อยู่ข้างบ้าน ใบใหม่ มากลับบ้านก่อนนะเราก็ได้ลูกบ้องมา โอเคก็ หลายลูกอยู่นะลูกบ้องเนี่ย แต่ระเบิดอื่นนี่ยังไม่เจอ ฆ่าตัวตายไปเลยเดี๋ยวก็ค่อยเก็บนะ เดี๋ยวไปเก็บของที่ข้างนอกต่อ เมื่อกี้คนที่มาเรดเราก็ตายหมดนะ แล้วก็เหลือแค่โปรตัวนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะยิงได้เปล่า แล้วก็ต้องลอง มาตอนนี้ก็ ขอไปเก็บชุดเกราะนะเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บมา ชุดเกราะนี่ แล้วก็กางเกงให้ โอ้ยร่วงไปนี่ไงโปร เรียบร้อย ตอนนี้ก็ น่าจะหมดเลยนะ ได้สองลูกโอ้โห ไปเอาจากไหนของมันวะเนี่ย ป้าก็ เงียบสักทีบ้านเรา ใจหายเลยนะเนี่ยมีโปรมาเรดบ้าน แล้วก็ได้ลูกบ้องฟรีด้วยนะตอนนี้ก็กำลังหายแล้วพวกไม่บ้องแล้วก็ระเบิดแบบ ระเบิดดีๆไงแล้วก็ห่อ ได้เลยว่ะ เอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเปล่านะตอนนี้ก็ ขอกันบ้านก่อน ตอนนี้พวกมันก็ ยกพวกมาอีกแล้วเนี่ยดูดิ ตอนนี้ก็สร้างอะไรของมันไว้เนี่ย มันก็จะไม่เลิกจริงๆมาได้เรื่อยๆเลยเนี่ย เฮ้ยดูดิ ร่วงไป โรแล้วยังไง โอ้ย โอ้โห โปรพวกนี้มันโกงเกินว่ะแบบไม่เห็นตัวมันก็ยิงได้นะ ร่วงไปอีกหนึ่ง จะไปเก็บของได้เปล่าวะเนี่ย มันก็มีตัวอยู่บนเขานะ แต่ก็ต้องลองดู นี่ไงลองเป็นไง ออกบ้านนี่ร่วงเลย เฮ้ยกางปีกไม่ติด โอ้โห ไม่ต้องเก็บแล้วศพผมเนี่ยเดี๋ยวก็ตายอีกนะ นี่ก็ไปเอาของพวกมันเลย นี่ เอ เค โอ้โห เอาเรื่องเกิน โอ้โห เก็บไม่ได้ว่ะตายก่อน ร่วงไป โรแล้วยังไง เก็บของเลยเพื่อน อันนี้คือต้องขึ้นไปบนแคมป์มันอะ มันก็อยู่บนนั้นมันยิงยากไง นี่ก็ต้องลองไปดู โห เราจะสู้ยังไงวะเนี่ย อันนี้คือมันก็ไม่เห็นตัวผมนะ แล้วก็ ยิงได้ว่ะ ฮ่ายังไม่เห็น เฮ้ย นี่ไง ยังไม่เห็น โอ้โห เพื่อนเกือบตายเลยเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าพวกมันโปรกันกี่ตัวนะ แต่ก็ ไอ้พวกที่มานี่ก็แบบเห็นโปรทุกคนเลยนะ อย่างเยอะ พวกนี้มันก็แคลนโปรจริงๆ โอ้โห เอาวะ จะเล่นกับพวกนี้ก็เหมือนแบบเราก็ต้องจู๊กให้เป็นนะ ถ้าแบบยิงนานๆก็ตายนะก็ ต้องจู๊กเลยก็ค่อยๆยิง ดูดิ โอ้โห โอ้ย ร่วงไป ตัวบนแคมป์ ตอนนี้ก็ เหลือแต่บนแคมป์แล้วนะ เมื่อกี้ก็เห็นเพื่อนยิงหนึ่ง นี่ ดูดิ มันเฝ้าของเพื่อนมันอยู่ แล้วเราก็จะให้พวกมันเก็บไม่ได้ ร่วงไปซะ เราจะขึ้นไปยิงยังไงวะเนี่ย โผล่ไปผมก็ตายนะ นี่ เฮ้ย เพื่อนยิงบ้องว่ะ จัดเลยดิ นี่ร่วงไปสักที ป้าเราก็ขึ้นไปบนแคมป์มัน ร่วงไปไม่ต้องชุบ มาหาเตียงดิ มีซ่อนของไว้บ้างไหม เฮ้ย โล่ง อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บปืนมันก่อนนะ นี่เสียงเท้ามันก็มาเลยนะ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า เฮ้ยตรงนี้ก็มีปืนว่ะ มาเราก็ยึดปืนมันแบบ มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อนเลย เดี๋ยวถ้าปืนตกก็มันก็จะเล่นได้ต่อนะ แล้วก็ได้แล้วก็เอาไปเก็บในบ้านดีกว่า ตอนนี้พวกมันก็ ดูดิ มันขึ้นแคมป์ใหม่แล้วนะ มันไม่ยอมเลิกจริงๆมาได้เรื่อยๆ มันมาได้เราก็ยิงได้นะ นี่มาดิ เดี๋ยวรอยิงไว้เลยนะที่มันก็ ขึ้นแคมป์ใหญ่ไง โอ้ยสร้างได้ด้วย เอาว่ะ ตัวยังไม่โผล่เลยนะ แบบนี้เราก็ต้องอ้อม นี่ เราก็เข้าข้างไปเลย โอ้ยโอ้โหไม่รอดจริงว่ะ อ้อมยังไงมันก็เห็นอยู่ดีโอ้ย เกือบตาย สงสัยเราก็ต้องเล่นแต่บนบ้านเนี่ย ลงไปก็ตายนะ มันไล่เจาะหอตรงนี้ว่ะ มันเก็บรอบข้างเลยครับ นี่ จะยิงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลงไปชั้นล่างดีกว่านะ ชั้นนี้มันก็ยิงยาก ไม่เห็นตัววะ ยิงไม่ได้นะ เฮ้ย มียิงผมมาด้วยนะ โอ้โห เอาวะ จะเนียนสักหน่อยก็ไม่ได้นะ มันก็เห็นไง เฮ้ย ยังเอาอีกอ่ะ ตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ นี่ตายไป มันจะเจาะไปทำไมหอเนี่ย มันจะไล่บีบไปเรื่อยๆเหรอ มันที่จะออกจากบ้านก็ยากนะ มันก็ มีตัวที่แบบมันยังติดตามได้อะ ออกบ้านก็ตายอะ แล้วก็เล่นแบบนี้แหละครับ ดูดิ โอ้โห ขนาดผมอยู่ในบ้านนะ แค่เปิดประตูอะ โอ้โห โดนไปสองนัด เราจะตายหมดเลยนะผมว่า นี่ตรงนี้อีก ตายไปไม่ต้องมา ตายไปซะ มันเอาอีกแล้ว นี่ก็ต้องเก็บของในบ้านนี้แหละไปบ้านนั้นเดี๋ยวก็ตายนะ เราก็อุตส่าห์ไปออกหาเรท แล้วก็ มันก็เจาะบ้านเราละ เดี๋ยวก็เก็บของตรงนี้ก่อนนะ เมื่อกี้มันก็หายไงนึกว่ามันจะเลิกแล้วไปทำระเบิดมานี่หว่า จัดไป ไม่รู้ว่ามันจะเห็นเปล่านะ ขอเนียนไปสักหน่อย บินไป หาเห็นแล้ว สองตัว ร่วงไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ยตัวนี้เจ็บมากเลยนะ โดนผมยิงไปสี่ห้านัดเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค โอ้ยังมี มาแบบนี้ก็ มาเรทข้างใช่ปะ เราก็ต้องจัดด้วยเพื่อนรักนี่เลย นี่ มานี่ซะเพื่อนรัก ไปจัดการพวกโปหน่อยดิเออ นี่ไง นี่ แค่นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็เก็บของไป เฮ้ย โอ้โห ปืนไม่มีสโคป แต่ก็ดีที่มันไม่มีชุดเกราะนะ ตายไป อะไรของมันวะ นี่ ไม่มีปืนก็ว่าอยู่ โอเค แล้วเราก็ ยิงได้หมด ไม่รู้ว่ามีระเบิดเปล่านะ อ่า นี่ เพื่อนในทีมบอกว่า ได้ไดห้าสิบลูก ถังสามสิบ เอาเรื่อง แสดงว่าเพื่อนก็เก็บระเบิดไปนะ แล้วก็ลูกบ้องอีก เอาเว้ย ก็เหมือนได้ของเรทฟรีแล้วนะวันนี้เนี่ย โอเค ก็ นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ โดนโปรป่วนมาทั้งวันเลยนะ เรทก็หลายรอบมากเลยครับ มาเรื่อยๆเลยเนี่ยโอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเลยกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเกินไปนะ มาบ๊ายบายครับทุกคน ผมก็ไปก่อนละ